ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร ขอไก่พะนะ โอ้ คุณน่ะ โอ้โห
ไม่ โอ้ตามมาเฮาฮอดผีบัดนี้
โอ้โห โอ้ย สวนหน่อยๆก็ได้มันหลายแท้นี่
เออบ่หลาย้
โอ
ตามนี้
ขุดจักมื้อแล้วนี่
โอ้สองมือเลยนะ
อืม
เป็น
โอ้
แม่น
งามอยู่เนาะ
เออ
เป็นหัวดีอยู่ต้นละนี่
อืม
ใส่ปุ๋ยเยอะว่ะ
คนนี้นะ
แต่น้อยนึง แค่นี้แหละ
สี่คน
อืม
เด้อคำน้อยเอ้าเก่งกระดอ เอาตัวแม่ <laughs> ให้ดีว่าตัวแม่นะ
ตายแห้งแห้งหลาย
<laughs> น้อยเลยว่ะตัวแม่ว่ะ มื้อนี้เราฟันเนาะกดแล้วเลยได้
สบายดี
สบายดี
โอ้พอดีไอ้จะกลับไป ในเมืองมาพ้อน้องไครี่ ขุดมันต้นนะ
<laughs>
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ฮึมื้อนี้พัก
โอ้
มื้อนี้วันอาทิตย์เด้
พักวันอาทิตย์มาซอย แม่พ่อแม่ขุดมัน
แม่น
บ่ย้านดำบ่
ฮึบ่ย้าน
อ๋อ
<laughs>
บ่เมื่อยบ่นี่ขุดมาแต่จักโมงแล้วนี่
ลงแต่เช้าพู้นแหละประมาณแปดโมง
ขุดจักมื้อแล้ว
สากะสองมื้อนี้
เมื่อวานก็มาขุดคือกัน
แม่น มื้อวานนี้ขุด มื้อนี้ฟัน
อืม นี่บ่สี่คนนี่บ่
แม่น เท่านี้แหละ
โอ้
พ่อกับน้องกับแม่
เรียนอยู่ม.ใดก็
อยู่ ม.หก
สาวม.หกแล้วเด้ครับน้องไครี่
ขายจุดเกิดอันนี้ยังบ่
ขายสวนใดล่ะนี่ขายร้านใด นี่บ่ใกล้ๆนี่บ่
แม่นว่าสิไปขายร้านใกล้ใกล้นี่แหละ
ปั่นซะก่อนเนาะ ขุดแล้วก็มาปั่นอีก
แม่น
จั่งตากอีก
ขุดแล้วก็มาปั้น ปั้นแล้วก็ตาก
พอได้ค่าเทอมไปโรงเรียนค่ากับข้าวเนาะ
แม่น
มันให้ละมกกินไม่ได้ได้เนาะ
อืมคือบ่ใส่ถุงมือเลยล่ะ
มันจับอันนั้นจับพายาก
ฟังนี่ บ่
แม่น
มือแตกเด้
<laughs>
มือบ่นุ่มเด้มือผู้สาวน่ะ
บ่แตกดอก
ว่าเนาะ
บ่ นะครับ ของแครี่ก็ขยันอยู่ตัวนี่
<laughs> ก็พอได้อยู่
ดำนาเป็นอยู่บ่นี่
เป็น
เกี่ยวข้าวเป็นอยู่บ่
เป็น
ได้เกี่ยวอยู่บ่
เกี่ยว
โอ้ เฮ็ดเป็นเบิดเด้สาวผู้ไทยซอยพ่อแม่
น้องไคลีอัธยาศัยดีโหยอ้อยตลอดนะ
เพิ่นยิ้มดีเด้อครับ
น้องไคลีน่าฮักกะโม
เอาไป
มื้อนั้นก็ไปพ้อกันอยู่ไอ้หน้าโรงเรียนเนาะ มศ.อัศพร ก็ได้ไปกินได้ตำบักหุ่งนำเพิ่นอยู่มื้อนั้น
แม่น
มันซนหมแล้วนะ มันซนหมแล้วก้นจะ
อืม
มันฮ้อนแล้วมันเนาะ
มักสบายที่ได้หมาตัวนี้
สวนนี่ปลูกแต่มันอย่างเดียวบ่
แม่นปลูกทั้งมันนี่แหละ
ปลูกประมาณอย่างเดียว
ปลูกมาจักปีแล้วนี่
ปีนี้แหละ
บ่
ปีแล้วนี่
แม่น
อืม สำเพาะมันน่าดกอยู่เดะนี่
ตะเก้านะปลูกที่ดง
เออ ปลูกจักสวนละมันต้นปีนี่
ปลูกส่วนเดียว
บ่
แม่น
ทดลองเบิ่งส่วนเดียวนี่ละ
แม่นมีส่วนเดียวนี่แหละ
พอแล้ว
เอาลาลาแล้วเด้อน้องไคลี่
อื้อหือบ๊ายบาย
โอ้ครับผมสู้ๆเด้อ
โดย
ขยันอีหลีครับน้องไคลี่
<laughs>
น่ารักพร้อม